มาดูอีกหนึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นกับการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับสั่งซื้อบันได 5 เมตร ได้บันไดมา 2 คืบ
ไม่ตรงปก
50 เซน
ค่ะ
มันได้แค่นั้นจริงๆครับคุณผู้ชมนี่คือการซื้อสินค้าออนไลน์ถามว่าถ้าเจอแบบนี้แล้วเราจะทำอย่างไรเดี๋ยวมีวิธีการมาเล่าสู่กันฟังครับ บันได 5 เมตรที่อยู่ในปกของการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านทาง Facebook แต่สิ่งที่ได้มาคือบันได 50 เซนไม่ถึง 2 คืบนะครับ ผู้เสียหายคือนายภูเบศปิ่นแก้วครับอยู่หมู่ 5 ตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ เขาเอาบันไดอลูมิเนียมที่สั่งซื้อผ่าน Facebook มาเอามาอวดเลยครับเอามาอวดให้ผู้สื่อข่าวได้ดูกันนี่แหละบันไดที่สั่งซื้อมายาว
ค่ะ
5 เมตร ปรากฏว่ามันสูงไม่ถึงหัวเข่าครับสีแดงๆฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับสีแดงๆในรูปนะครับเขาบอกว่าแค่จะยืนเปลี่ยนหลอดไฟบนเพดานยังทำไม่ได้เลยเพราะว่ามันสูงนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ก็พาไปดูในเพจครับที่เขามีการโพสต์ขายบันไดอลูมิเนียมที่สามารถพับเก็บได้ ในเพจบอกเลยความยาวสูง 5 เมตรนะครับมีรูปประกอบการใช้งานเรียบร้อยเนี่ยฮะ ผมก็เข้าไปดูในเพจนี้มาครับมันพับเก็บได้
เขาเขียน5 เมตรชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ
พับเก็บได้แล้วก็ยืดขึ้นไป 5 เมตรจริงๆด้วยนั่นคือในรูปที่ทำการโฆษณาการขายนะครับซึ่งก็มีการใช้งานหลากหลายรูปแบบและเขียนข้อความว่าจะขายบันไดที่เหลือจากเหตุเพลิงไหม้ในราคาต่ำตอนนี้เหลือจำนวนไม่มากนะฮะบันไดแบบพับหดได้แบบนี้ครับเห็นไหมฮะมันจะรูดลงมาได้แล้วก็ยืดขึ้นไปได้นะครับ
อืม ครับ
เขาบอกว่าอยากจะขายให้หมดโดยเร็วที่สุดอยากจะได้เงินกลับบ้านเพื่อไปเกษียณอายุราคาเดิมตั้งต้นเนี่ย 3,415 บาทครับ อันนี้เป็นบันไดอลูมิเนียมวิศวกรรมเกรดการบินที่หนาขึ้น แล้วก็มีมัลติฟังก์ชันนะครับแต่ตัดราคาจาก 3,415 บาทเหลือเพียง 1,698 บาทเท่านั้น
ครับ
เพียงแค่คุณซื้อภายใน 15 วินาที เหมือนการโฆษณายังไงอย่างนั้นเลยนะครับพอสั่งซื้อมาครับของมาถึงบ้านเป็นบันไดแบบนี้ครับ
ค่ะ
เนี่ย
อา
2 คืบมือจริงๆนะครับและมีแค่ชั้นเดียวด้วย
อ๋อเพิ่งเห็นชัดๆอืม
หรือเขาส่งมาไม่ครบหรือเปล่าคะอาจจะมีแบบนี้ต่อไป5 เมตรไม่ใช่ใช่ไหมคนละรูปแบบ
มันคนละรูปแบบกันเลยแหละฮะมันคนละรูปแบบกันเลยนะครับก็พอเห็นสินค้าแบบนี้ก็รู้ว่าโดนหลอกแน่นอนแล้วนะครับก็
เออ ค่ะ
ครับ
เลยติดต่อกลับไปยัง Facebook ที่ทำการสั่งซื้อปรากฏติดต่อไม่ได้เลยครับและพอเข้าไปดูอีกหลายเพจก็เหมือนกับที่ผมเข้าไปตรวจสอบเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าอ๋อมันมีการขายบันไดชนิดนี้กันจริงๆ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าใครโดนหลอกไปบ้างอย่างไรนะครับแล้วปรากฏว่าภาพที่ใช้เนี่ยก็เป็นภาพเดียวกันหลายๆเพจเลยเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกระบวนการในการหลอกการซื้อสินค้าออนไลน์แน่นอนแล้วล่ะครับ
ครับ
ในเพจเนี้ย จากการอ่านดูความคิดเห็นของคนที่สั่งไปเลยนะโดนหลอกเยอะมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า เชื่อใจในเพจนั้น นะครับ แล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบ สิ่งของที่สั่งมาว่า มันเป็นไปตามที่เราต้องการไหมเพราะฉะนั้นก็ ให้สังเกตนะครับว่า ถ้าเราสั่งไปแล้วเนี่ย ดูขนาดดูน้ำหนักนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่เชื่อใจก็ให้เปิดดูก่อนว่า มันเป็นจริงตามที่เราสั่งไหมแล้วค่อยโอนเงินให้นะครับ ขอบคุณครับ
เนี่ยครับมีคำแนะนำออกมาครับคุณผู้ชมครับทางเพจกองปราบปรามแนะนำเลยครับบอกว่าถ้าจะสั่งซื้อสินค้าออนไลน์แล้วหากว่าคุณโดนหลอกสิ่งที่คุณควรจะทำมี5ประการดังต่อไปนี้ครับประการแรกเลยนะครับ ภาพโปรไฟล์ของพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ขายสินค้าแคปเก็บไว้ก่อน ประการที่2คือโพสต์ที่เขาประกาศขายแคปเก็บไว้ครับคุณผู้ชมครับแคปหน้าจอคือการบันทึกภาพหน้าจอนะครับ3คือแชทระหว่างการพูดคุยระหว่างผู้ซื้อกับเราเนี่ยนะครับขออภัยระหว่างผู้ขายกับเราเนี่ยที่เป็นผู้ซื้อเนี่ยให้แคปเก็บไว้ด้วยว่ารายละเอียดในการพูดคุยเป็นยังไงบ้าง และสำคัญข้อ4ครับเรื่องของบัญชีธนาคารที่เราโอนเงินไป
ครับ
อันนี้จะเอาไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินได้นะครับว่าเป็นบัญชีของใครแล้วคนคนนั้นได้รับเงินจริงหรือไม่หรือว่าเป็นการจ้างเปิดบัญชี
อืม
และเดี๋ยวก็สืบสาวราวเรื่องต่อไปได้และสุดท้ายครับสลิปการโอนเงินชำระค่าสินค้ามี5ประการนะครับก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดเลยนะครับจากนั้นให้เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนแจ้งความประสงค์ขอแจ้งความดำเนินคดีกับมิจฉาชีพที่เขาหลอกขายสินค้าบนโลกออนไลน์อย่างนี้นะครับก็เจ้าหน้าที่ก็จะให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็ออกหนังสือตรวจสอบรายการเดินบัญชีหรือว่า statement ของธนาคารบัญชีปลายทางของเราเนี่ยแหละครับเพื่อจะนำมาประกอบสำนวนการสั่งฟ้องในครั้งนี้นะครับ
ครับแหมแบบนี้มันหลอกกันชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าจากที่โพสต์ก็เขียนชัดเจนว่าพับได้5 เมตรใช่ไหมฮะ
ครับ
เหลือราคาโอ้โหไม่ถึงครึ่งอ่ะ
ค่ะ
เหลือ 1,600
ครับ
นะคนก็สนใจแต่พอมาเจอแบบนี้นี่ไม่ไหวนะฮะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเจอแต่ว่าเป็นเคสที่แบบอาจจะดูรายละเอียดไม่ชัด
ค่ะ
เป็นของเล่นตุ๊กตาบ้างแต่เข้าใจว่าเป็นของจริงสั่งมาแล้วเอ๊ะทำไมเล็กจังแต่พอกลับไปดูอีกทีอ๋อเป็นของตุ๊กตา
ค่ะ อืม
คนซื้อเข้าใจผิด
ค่ะ
แต่อันนี้ชัดเจนว่าถูกหลอก
หลอกอืม
ที่บ้านตอนนี้ก็โดนเหมือนกัน ดอกไม้หิ้งพระ
อือฮึ
โหโพสต์2อันเลยนะ
ค่ะ
ครับ
800กว่าบาท
ครับ
ซื้อมาเลยกะว่าประดับประดาที่หิ้งพระปรากฏอันเท่านี้
อันจิ๋ว
ไม่ได้ดูรายละเอียดไงตอนสั่งซื้อเนี่ยไม่ได้ถามว่าความสูงเท่าไรอะไรเท่าไหร่แต่นี่เขา
อืม
มีชัดเจนว่ามันยืดได้5เมตรเนี่ยแต่มันมาไม่ถึง50เซนแบบนี้ก็
ค่ะ
อันนี้ดำเนินคดีได้
น่าเห็นใจนะครับ
ค่ะ
ครับ